Computex 2025 แกดเจ็ตแปลกจากไต้หวันถึงไทยคงแปลกจนป้าแถวบ้านยังงง อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานจานบินได้ เฮ้ยล้างจานด้วยน้ำยาจานบินได้แล้วจานฉันลอยไปไหนอ๋อมันบินไปหาแม่ยายซะแล้ว เพราะสะอาดจนอยากหนีไปเที่ยวลองสิ แล้วจานคุณจะบินไปหาใครได้ จานบินได้สะอาดแบบเหาะได้ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ถุงเท้าเท้าพูดได้ โอ้ยเท้าฉันร้อน ใส่ถุงเท้าเท้าพูดได้สิแล้ว เท้าจะบอกว่าเย็นสบายแต่ถ้าเหม็นมันจะร้องช่วยด้วยถุงเท้าที่ทำให้เท้าของคุณ คุยกับคุณได้ เท้าพูดได้อย่าปล่อยให้เท้าเงียบเหงา ผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันฟันเต้นรำแปรงฟันด้วยแปรงฟันเต้นรำแล้วฟันฉันเต้นลีลาศเลยเฮ้ยฟันซี่มาจอย ปาร์ตี้ไหม สะอาดจนฟันอยากแดนซ์ แปรงฟันเต้นรำทำให้ปากคุณเป็นเวทีคอนเสิร์ต ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์กาวติดรองเท้ารองเท้าวิ่งหนี รองเท้าหลุด ใช้กาวรองเท้าวิ่งหนีสิ เฮ้ยรองเท้าฉันวิ่งไปตลาดเองพอติดแน่นจนรองเท้าอยากผจญภัย กาวที่จะทำให้รองเท้าคุณอยากหนีแต่ติดแน่นซะงั้น ผลิตภัณฑ์น้ำหอมกลิ่นผีสิง ฉีดน้ำหอมกลิ่นผีสิงแล้วผีมาหอมแก้มเลยโอ้ยกลิ่นหอมจนผีหลงรัก น้ำหอมที่ดึงดูด ทั้งคนทั้งผี กลิ่นผีสิงระวังนะอาจมีผีมาขอเดท ผลิตภัณฑ์หมวกกันน็อกหัวคิดได้ ใส่หมวกกันน็อกหัวคิดได้แล้วหัวฉันคิดถึงสูตรรับได้เลย เฮ้ยไอเดียทำข้าวมันไก่บิน ปลอดภัยแถมฉลาดขึ้นหมวกที่ทำให้คุณคิดได้หัวคิดได้ ผลิตภัณฑ์ขนมกรุบกรอบกรอบหายตัวกินขนมกรอบหายตัวแล้วฉันหายไปไหนอ๋อกรอบจนตัวละลายแต่เดี๋ยวกลับมาขนมที่ทำให้คุณหายตัวแบบสนุกกรอบหายตัวกินแล้วอย่าตกใจถ้าหาย ผลิตภัณฑ์แว่นตามองเห็นอนาคตใส่แว่นตามองเห็นอนาคตแล้วเห็นตัวเองถูกหวยเฮ้ยจริงถูกปะเนี่ยมองเห็นแค่5นาทีข้างหน้าแว่นที่ทำให้ชีวิตคุณล้ำ มองเห็นอนาคตแต่ระวังเห็นแม่ดุ ผลิตภัณฑ์รองเท้าผ้าใบผ้าใบพูดภาษาแมว ใส่รองเท้าผ้าใบพูดภาษาแมวแล้วแมวฉันตอบเหมียวเหมียวอยากกินปลา รองเท้าที่ทำให้คุณคุ้นเคยและคุยกับแมวได้รองเท้าผ้าใบพูดภาษาแมวชีวิตแมวแมวสนุกขึ้น สุดท้ายผลิตภัณฑ์โทรศัพท์ ขอไปผลิตภัณฑ์โทรศัพท์มือถือร้องเพลง โทรศัพท์มือถือร้องเพลงแล้วมันร้องลาลาลารับสายสิแทนริงโทนโทรศัพท์ที่ทำให้ชีวิตคุณเป็น musical มือถือร้องเพลง ระวัง มันอาจร้องเพลงผิดคีย์ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้ง 10 ท่านที่สนับสนุนรายการเรา ขอบคุณครับ